คุณช่วยตัวเองไม่เสร็จ นั่นเป็นเพราะของคุณไม่ครบ ล้างเสร็จต้องหล่อลื่น ปกป้องอาณาเขตคุณด้วย Carnest Domain และ Expansion สเปรย์เช็ดภายในและภายนอกรถยนต์อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเช็ดสด เช็ดหลังล้าง หรือเช็ดเก็บงานภายใน ก็ช่วยให้เสร็จง่ายขึ้น บอกลาผิวแห้งผิวฝืด เช็ดไม่จบปาดไม่ออกด้วย Carnest Domain และ Expansion Carnest Car Care Division ช่วยคุณช่วยตัวเอง Honda ไม่เคยเกี่ยวกับสเปค Honda ไม่ใช่ของใช้แล้วทิ้ง เผลอๆ Honda ไม่ใช่รถยนต์ แต่คือผู้คน วันนี้ผมจะพาคุณไปญี่ปุ่นกันครับ ไปลองขับสิ่งที่เราอาจจะมองได้ว่าเป็นต้นแบบของ Civic รุ่นใหม่ในรหัส FF ระหว่างทางผมเจอ Honda Zero EV รุ่นใหม่ กะว่าอยากขายประมาณล้านบาท CRV มี Blind Spot และกองทัพ 86 สีปิกาจู ในที่สุดเราก็มาถึงศูนย์วิจัย Honda Tochigi ครับ ขนาดเท่าเมืองเล็ก มีสนามทดสอบเป็นของตัวเอง และเป็นแหล่งทดลองเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างแบต Solid State วัสดุประกอบรถใหม่ๆ และระบบไฮบริด eHEV ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองระบบ eHEV เจนปัจจุบันกันใน Honda Prelude กันก่อนเลยดีกว่าครับ Honda Prelude เนี่ยจริงๆแล้ว Honda เขาก็ใช้เป็นรถที่นำร่องเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาในรถยนต์ของ Honda นะครับ อย่างเช่นระบบเลี้ยว 4 ล้อใน Honda Prelude Gen 3 แล้วก็ระบบกระจายแรงบิดไปล้อที่อยู่นอกโค้งใน Honda Prelude Gen 5 แต่ในเจนนี้เนี่ยเขามีแนวทางเขามีแนวคิดเขามี approach ใหม่ให้เจ้า Prelude ครับผม ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่เราคุ้นเคยกันดีใน Civic กับ Accord ในบ้านเรานะครับผมก็เลยอยากรู้ว่า attempt หรือว่าความพยายามของ Honda เนี่ยที่พยายามจะทำรถคูเป้ที่เป็น GT สำหรับการเดินทางมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเรามาลองกันแต่ Honda เขาก็บอกแล้วแหละครับว่าไอตัว Type R เนี่ยก็จะเป็นแบบความเร็วสูง Racing จ๋าๆเลย ตัว Civic เนี่ยก็จะกลางๆทุกอย่างแต่ตัว Prelude เนี่ยก็จะเป็นการเดินทางแบบ smooth GT ไปเรื่อยๆ ไปแบบมีสุนทรียภาพในการขับขี่นะครับผม ฮัลโหล หลังจากที่ได้ลองขับ Prelude เนี่ยที่ผมรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็คาดเดาได้ง่ายไปหมดเนี่ยเพราะว่าเราเคยขับ Type R ไงเราเคยชินช่วงล่างที่อยู่ใน Type R แล้ว และเราเคยชินเกี่ยวกับระบบ eHEV ที่อยู่ใน Honda Civic และ Honda Accord เป็นเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าออกมาแล้วมันค่อนข้างแนวกลางๆ ผมก็เลยคิดว่าเออจริงๆอ่ะ Prelude เนี่ยไอ้เรื่องสวยไม่สวยเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณจะดูอะเนาะแต่ผมมองว่ามัน เขาควรจะใส่อะไรเข้าไปในรถยนต์ที่หรือว่าตกแต่งอาการรถยนต์ออกมาให้ใหม่ ให้มันเป็น character ส่วนตัวเป็นเสน่ห์ของส่วนตัวเป็นเสน่ห์ส่วนตัวของ Prelude ให้มันมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถามกันตรงๆ มันไม่ได้หนีออกจากคำว่า Civic 2 ประตูมาก ดังนั้น Honda ก็เลยพาผมไปขับอะไรที่กะว่ามึงเดาไม่ได้แน่ๆ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือ Civic Prototype นะครับผมเราได้ลองขับและเราไปดูรายละเอียดกันก่อนว่าเออเนี่ยก่อนที่ Civic รุ่นใหม่จะออกมาเนี่ยเขาได้ปรับอะไรไปแล้วบ้าง เครื่องใหม่ปรับเผาไหม้ให้สมบูรณ์ขึ้น ให้กำลังไม่อ่อนตัวลงในรอบสูง แบตเตอรี่ High Voltage มีมิติเล็กลง จัดเก็บง่ายแต่กำลังมากขึ้น ส่วนเกียร์และมอเตอร์ใหม่ก็ลดแรงเสียดทาน มีการจัดการความร้อนที่ดีขึ้นทำให้ขับคล่องตัวขึ้นครับ โอ้ <laughs>
อืม Motion management.
Yes.
โอ้
และที่ผมช็อกและคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่โดดเด่นและดูดีมากๆสำหรับความหวังใน Civic ตัวต้นแบบตัวนี้หรือว่าผมก็เดาๆเนาะว่ามันอาจจะเป็น Civic ในโฉม FF ตัวใหม่ก็ได้ก็คือระบบจำลองเกียร์เสมือนครับผม ระบบจำลองเกียร์เสมือนเนี่ย Honda เนี่ยเขาก็เรียกตั้งชื่อว่าเป็น S Plus หรือว่า S Plus Shift ซึ่งเวลาเราลองขับแล้วเนี่ยมันจะได้ feel เกียร์สถานเหมือนการขับรถที่เป็นเกียร์ปกติหรือเกียร์ manual หรือว่าเกียร์อัตโนมัติเลยครับผม อีกระบบหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือไอตัวระบบมันอาจจะไม่ใช่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะมันอาจจะเป็นโครงสร้างใหม่ของ Honda นะครับผมซึ่งเขาเพิ่มการให้ตัวในช่วงตอนหน้าเนี่ยในจุดที่มันจะไปกดตัวน้ำหนักหน้าล้อเนี่ยได้ดีขึ้นมากนะครับผมเพราะแล้วพอมันให้ตัวแล้วมันดียังไงพอมันให้ตัวมากดน้ำหนักที่ตัวล้อแล้วเนี่ยตัวล้อก็จะมี grip มากขึ้นและล้อเนี่ยก็จะตอบสนองต่อถนนได้ดีขึ้นเยอะมากๆซึ่งมันสัมผัสได้ชัดเจนมากๆผมลองขับแล้วขับสนุกมากๆขับสนุกจนไม่รู้จะพูดยังไงไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือรถไฮบริดนะครับผมแต่ผมก็ยังเป็นห่วงนะครับผมว่าเขาจะเอาความสนุกสุดมันเนี้ยไปอยู่ใน EV ได้ยังไงก็เลยไปพบกับตัว Honda Super One นะครับผม Honda Super One เนี่ยก็เป็น attempt ของ Honda ที่จะทำรถเล็ก รถ lightweight และก็เป็นรถไฟฟ้าที่จำลองการขับเหมือนรถเครื่อง Honda ที่คุณชอบกันมากๆอยู่นะครับผมแต่จะให้ผมพูดเนี่ยมันก็คืออาจจะเป็นภาคต่อของความสนุกแบบ Honda Jazz อ่ะรถมันไม่ต้องแรงมากนะครับผมแต่มันขับสนุกมัน handling ดีมาจากตัวโครงสร้างที่แข็งตัวถังที่แข็งและน้ำหนักที่เบาและเครื่องที่ตอบสนองได้แบบจี๊ดจ๊าดผมนั่งใน Super One แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยมี character ความเป็นแจ๊สขับซิ่งที่เราชื่นชอบกันอยู่เยอะมากๆมันไม่ได้แรงมากแต่ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยตัดจำลองเกียร์เสมือนได้เหมือนคล้ายๆเป็นรถน้ำมันจริงๆถ้าจะไปดู attempt นี้ในไหนเนี่ยก็สามารถดูได้ใน Hyundai Ioniq 5N นะครับผมที่จำลองทุกอย่างออกมาเป็นแฮชแบ็กซิ่งเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาขายด้วยนะครับผมแต่ถ้าถามใจผมนะถ้าเอา EV เข้ามาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยผมเดานะ range มันคงไม่ถึง300ใช่ไหมมอเตอร์ก็ประมาณ100แรงม้าแต่สำหรับ Honda เนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับสเปคพวกนั้นหรอกครับมันเกี่ยวว่ารถคันนี้ขับลงมาและคุณรู้สึกอะดรีนาลีนพุ่งพล่านไหมซึ่งอาจจะต้องรอติดตามข่าวนี้กันต่อครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเท่าที่ดูท่านที่มีโอกาสได้ขับแล้วเนี่ยผมบอกเลยน่าจะขับสนุกจี๊ดจ๊าดแบบ slow car fast ฉบับ Honda แน่นอนครับราคาหวังกันเท่าไหร่ถามสื่อด้วยกันเองหวังไม่ข้ามล้านนะครับผมแต่ถ้าตามราคาสไตล์ Honda ผมว่าอาจจะบวกเป็น1.2 ล้านแล้วก็ทำรุ่น Limited Edition แบบเฮ้ยจำนวน300คันแบบไม่เพิ่มแล้วนะอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็ว่ากันไป น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง สรุปที่ผมบอกว่า Honda ไม่ใช่รถแต่เป็นผู้คนมันก็กึ่งจริงนะครับ คือการออกแบบตัวรถเนี่ยมีความใส่ใจต่อคนที่ชอบขับขี่แบบพวกเรามาก เพราะในยุคขับเคลื่อนมอเตอร์แบบนี้เนี่ยเสน่ห์รถมันหายไปเยอะมากๆ โดยเฉพาะในรถไฟฟ้าและรถไฮบริดแบบซีรีส์ซึ่งมันจะทำให้ผมรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นรถที่ขับไปซื้อแค่ข้าวแกงเข้าไปทุกที แต่ในแนวคิดใหม่นี้เนี่ยผมว่า Honda สามารถต่อจิตวิญญาณตัวเองเข้าไปในยุคที่มอเตอร์ขับเคลื่อนได้แบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ